อืม จูเบ้เป็นไงบ้างอะ
เช้าเนี่ยไม่มีไข้แล้วนะพี่ ไปโรงเรียนได้แล้วมะ
พี่ว่าให้หลานพักอีกวันหนึ่งเถอะเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยเวลาเป็นแล้วไม่ได้หายได้ง่ายนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรายังหายไม่ดีเนี่ยไปติดเพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยจะยุ่งยากกันไปใหญ่นะ หรือถ้าเกิดว่าเอาที่แบบว่า worst case เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปเป็นอะไรที่โรงเรียนล่ะโอ้ยเราไม่ห่วงแย่เลยเหรอ
ก็จริงเนาะ สงสารลูกจังเลยพี่
เอานะเดี๋ยวมันก็หายเอาล่ะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะถ้าเกิดมีอะไรก็โทรมาก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวหนูอยู่เฝ้าเอง
จ้ะ
เบส เบสตื่นหรือยังลูก ไหนหนูเป็นไงบ้างคะ ไหวไหมลูก หนูว่านอนหลายวันแล้วนะลูกอย่างเงี้ยนอนซมมาอย่างเงี้ย ลุกขึ้นไปหาสูดอากาศบริสุทธิ์กันปะ โอเค ลูกไหวไหมลูก
เจ็บขาไม่เจ็บขา
ตรงไหนลูก
ตรงนี้ครับ
เหรอ เอ๊ะแม่ดูสิ ตรงนี้เจ็บไหมลูก
เจ็บครับ
ตรงนี้เจ็บใช่ไหม หนูลุกขึ้นไหวไหมลูก
ไม่ไหวครับ
ตายละ งั้นหนูนวดก่อนนะเดี๋ยวแม่โทรตามคุณลุงไปหาหมอดีกว่าไหมครับ โอเค
ดาว่าไง
พี่คะตาเบสเจ็บขาลุกยืนไม่ได้เลยอ่ะพี่ถึงไหนแล้ววกรถกลับมาก่อนได้ไหมพาหนูกับลูกไปโรงพยาบาลหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่วกรถกลับไปหานะ
พี่มาไวๆนะ
หมอให้ยาแก้ปวดไปแล้วเดี๋ยวอาการน้องจะค่อยๆดีขึ้นนะคะตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมครับ
ปวดครับ
ปวดน้อยกว่าตอนมาถึงโรงพยาบาลไหมครับ
ครับ
อืม
ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะตกลงเจ้าเบสเป็นอะไรคะ
หมอคิดว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ
โอ้โหคุณหมอ ชื่ออะไรมันจะยาวขนาดนั้นนะผมขอทวนหน่อยนะครับโรคกล้ามเนื้ออักเสบ จากการติดเชื้อไวรัสโรคไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกล้ามเนื้ออักเสบจากการติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดหลังจากการติดเชื้อไวรัส อย่างเช่นเชื้อไวรัสโรคหวัดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือว่าเชื้อไวรัส HIV อย่างเงี้ยค่ะ เกิดจากการที่เชื้อไวรัสพวกนี้บุกเข้าไปทำลายที่เนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อหรือว่ามีการปล่อยสารที่ทำลายใยกล้ามเนื้อให้เสียหายค่ะ อาการแบบนี้เจอได้ในเด็กเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มักจะเกิดกับกล้ามเนื้อน่องทั้งสองข้างเนี่ยทำให้เกิดอาการเจ็บขามาก บางคนเนี่ยอาจจะเดินไม่ได้เลยค่ะ แต่ปกติแล้วเนี่ยอาการก็จะหายไปใน1สัปดาห์ แล้วก็ไม่มีผลในระยะยาวค่ะ
โอ้ยโชคดีจังที่อาการไม่รุนแรง คุณหมอคะคุณพ่อลินดาเนี่ยเคยกล้ามเนื้ออักเสบจากการหกล้มในสวนค่ะ
ค่ะ
แบบเนี้ยเหมือนกันไหมคะ
ของคุณพ่อเนี่ยอาการอาจจะคล้ายกันนะคะ อย่างเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปวดกล้ามเนื้ออาจจะมีอาการแบบบวมแดงบ้าง เพราะว่ามีการอักเสบใช่ไหมคะ แต่สาเหตุเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยกล้ามเนื้ออักเสบจากการบาดเจ็บ หรือว่าการออกกำลังกายอย่างหนักก็ทำให้มีอาการปวดได้ หรือว่ามีอาการบวมแดงขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ เมื่อคุณพ่อได้หยุดพักร่างกายก็จะได้รับการฟื้นฟูค่ะ อีกทั้งยังมีอาการกล้ามเนื้ออักเสบจากสาเหตุอื่นๆอีกด้วยนะคะ
มีหลายสาเหตุเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากกล้ามเนื้ออักเสบจากการติดเชื้อเนี่ย แล้วก็จากการบาดเจ็บแบบคุณพ่อแล้วเนี่ย ก็จะมีการอักเสบจากการที่เราแพ้ภูมิตัวเอง หรือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
อย่างเช่นพวกโรค SLE พวกโรคผิวหนังต่างๆ ผิวหนังแข็ง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบได้ หรือว่าบางท่านเนี่ยได้รับประทานยาอย่างเช่น รับประทานยาที่รักษาโรคเกาต์ ยารักษาโรครูมาตอยด์หรือว่าลดไขมันในเลือด โรคมาลาเรีย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เป็นกล้ามเนื้ออักเสบได้ หรือว่าใช้ยาที่มีส่วนผสมของสารเสพติดอย่างโคเคนหรือว่าแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการใช้ยาเนี่ยอาจจะพบได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ
อื
โหหลากหลายจังเลยเนาะ
ม ใช่เยอะมากๆเลยนะฮะอย่างเจ้าเบสเนี่ยฮะที่แน่ๆเลยกล้ามเนื้ออักเสบของเขาเนี่ยกล้ามเนื้ออักเสบจากอะไรอีกทีนะครับคุณหมอครับ
อืม
กล้ามเนื้ออักเสบจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อืมโชคดีที่มาหาคุณหมอเร็ว
ใช่
แต่อย่างของน้องไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
แต่ว่าน้องเบสเนี่ยต้องทานยาที่พี่หมอให้ไปนะคะรู้ไหมคะ
ครับ
อืมเชื่อฟังคุณหมอนะลูกนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรับยาที่ห้องยาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปไปแล้วนะคุณหมอขอบคุณมากนะคร
ไปไปลูกไป
ขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อดทนไว้นะคะ เดี๋ยวได้วิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วนะ
สู้ๆลูก
อืม